สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการล้างปืน ลูกเลื่อน.22ปืนที่ จะเป็น ปืนที่เอามาล้างนี่ก็คือปืนตอสนะครับปืนตอสของรัสเซีย ปืนนี้นำเข้ามา ปี 2551 นะครับ ก็10 กว่าปีแล้วถือว่าเป็นปืนเก่าไม่น่าจะมีในท้องตลาดนะครับเพราะว่าปืนนี้ แต่เดิมมันก็เป็นปืนสวัสดิการ นะครับผมก็ นะครับใช้อภิสิทธิ์ชื่อของเมียนะครับเพราะผมไม่ได้เป็น นะครับซื้อ ปืนเมียผมใช้ ปืนกระบอกนี้ผมซื้อมา ตอนปี 2552 ตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่ บอกตรงๆนะครับว่าปืน CZ เนี่ยขาดท้องตลาด มันมีปืน เหลือแต่ปืนนี่แหละครับปืนตอสนี่แหละครับก็เลยซื้อมาใช้ก่อน นะครับ คนอื่นนี้ผมไม่ทราบว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่า ตอสที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยมันจะมีปัญหาคือเรื่องของระบบ เนี่ยครับลูกเลื่อนนี่แหละ ตอนนั้นมันฟิตมากนะครับ ดึงมานะครับแล้วก็ปิดกั้นลูกเลื่อนเนี่ยมันติดขัด นะครับผมเคยซื้อของ CZ มาใช้ เมื่อปี 2539 นะครับแล้วผมก็ขายไป เสร็จแล้วผมก็ มาซื้อใหม่ นะครับแล้วมันก็ไม่ได้ดังใจนะครับ นี่นะครับระบบลูกเลื่อนมัน ก็เลย ต้องไป กลับไปซื้อ CZ เหมือนเดิม ปืนนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะถือว่าเอามายิงแล้วก็ มันมีปัญหาเรื่องระบบลูกเลื่อน คือเวลายิงติดไปหลายๆนัดเนี่ยมันจะปิดกั้นลูกเลื่อนเนี่ยลำบากนะครับของผมจะเป็นอย่างนั้นนะคนอื่นผมไม่ทราบ ที่ซื้อไป ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง นะ ผมก็เลย จะให้ดูนะครับว่าวัสดุของตอสเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้ก็คือแม่เหล็กเหมือนเดิมครับ นะอันนี้ได้ผมดูแล้วมันเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ นะครับ แมกกาซีนเนี่ยเขาให้มาอยู่4แม็กนะครับ คือซองกระสุนเนี่ยให้มา4อันอันนี้เป็นแบบ5นัดนะมันจะมีก็คือตัวยาว แบบ10นัดนะครับ ภาษา นะครับเขาเรียกว่าเหนียวอุบไกไว้ ภาษาหนังสือนะครับก็ดึงออกมา จะมีเนี่ยชุดนี้นะครับ มันทำมาจากอลูมิเนียม เห็นไหมครับเจาะช่องตรงนี้ไว้มันจะให้ประแจ นะครับมาสองอย่างสองแบบนะคือตั้งไกลตรงนี้ กับไอ้ตั้งที่ศูนย์หน้า ตรงนี้ คือความแข็งแรงบึกบึนนี่แน่นอน แต่ว่า ระบบลูกเลื่อนมันจะแตกต่าง จาก CZ นะครับถ้าใครมีก็ ผมก็จะถอดชุดลูกเลื่อนเลยนะครับ ก็อย่างนี้มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ถอดออกมาแล้ว หมุนขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ทีนี้ก็ทั้งยวง ออกมาหมดเลยนะ ก็ถอดชุดวาง เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์วัสดุในการล้างปืนหน่อยนะครับ วัสดุที่ผมเตรียมไว้นี่ก็จะมี ก้านแส้นี่ของโรงงานที่เขาให้มากับปืน อันนี้ก็คือสายไฟ ไม่ใช่ครับสายเอ็นนะ เบอร์ตามนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ที่ จะเอามา ล้างลำกล้องเพื่อขจัดคราบตะกั่วก็คือสายไฟ สายไฟต้องให้เป็นเส้นฝอยอย่างนี้นะครับแล้วก็ขมวดเป็นปม พอที่เราจะสอดลำกล้องลูกปืนได้ ส่วนเศษผ้าตรงนี้ก็จะมาตัด น้ำมันเนี่ย ถ้าเป็นกระป๋องอย่างนี้เป็นสเปรย์อย่างนี้มันจะมีราคาประมาณ100 กว่าบาท แต่ถ้าหาว่าเป็นน้ำมันจักรนะครับน้ำมันจักรนี่ก็จะอยู่ประมาณ25 บาท ตอนนี้ตัวนี้ผม มีปัญหากับแม่บ้านเขาแพ้กลิ่น ผมก็เลยใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะถามบอกว่าคุณสมบัติของมัน ผมไม่ทราบนะครับว่าอาจจะมีคุณสมบัติอย่างอื่นยังไงแต่ว่าผมใช้ปี39ผมขายปืนประมาณปี2548ใช้มานานนะครับแล้วก็ผมใช้ตัวนี้ล้างอย่างเดียวเลย ทั้งกล้องทั้งลำกล้องชโลมปืนผมใช้น้ำมันจักรมันจะมีขวดกลมๆอีก10 บาทด้วยซ้ำไป นี่มันทำให้เราประหยัดนะครับผมเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะ คนอื่นผมไม่ทราบแต่ว่าผมปืนผมยิงทุกอาทิตย์แล้วก็ล้างทุกอาทิตย์ ตอนที่ผมขายไปผมมีสนิมอยู่จุดเดียวเท่านั้นเองก็คือ ตรงใต้กล่องไกลมันจะมีแผ่นเหล็กรองอีกเป็นของ CZ นะมันจะเป็น อาจจะมีแผ่นรองอยู่ใต้ ใต้กล่องไกลตรงนี้มันจะมีผมเป็นสนิมจุดนั้นจุดเดียวจริงๆก็ล้างก็ขัด เสร็จนั่นก็มีชิ้นส่วนอะไรที่มันดูแล้วเป็นเขม่าเป็นรอย ตัวนี้มันถอดได้นะ ตอนนี้ก็ประกอบแล้วครับ ไม่สะอาดดีแล้วก็ประกอบ ความการลูกเลื่อน ลงลักษณะอย่างนี้ถอดไป ตัวนี้นะครับมันจะไปอยู่ลักษณะอย่างนี้ เข็มแทงชนวนนะครับ จะอยู่ข้างบนอยู่ละ ถอดไปอย่างนี้ นะครับตัวนี้นะครับสำคัญคือตัวนี้ นะครับ ต้องให้มันเข้าไปอยู่ข้างใน จัดให้มันเลยจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ ไอ้สลักตัวนี้จะเป็นตัว บิดลงมาอย่างนี้ให้มันสลักมาเข้าอยู่ตรงร่องตรงนี้ ก็เข้าไปตรงๆดันเข้าไป ดันเข้าไปปุ๊บแล้วหมุน สลักมันจะเข้าอย่างนี้จะดึงไม่ออกละ ทีนี้ก้านลูกเลื่อนเนี่ย เราก็ลักษณะคือจับให้มั่นคง แล้วดึงตัวนี้ขึ้นนะดันตัวนี้ขึ้น ขึ้น ปุ๊บเนี่ยนี่มันดันขึ้น เล็งแนวตรงนี้หน่อยนะครับให้มันอยู่ตรงไอ้สีดำๆตรงนี้ให้มันอยู่ตรงก้านลูกเลื่อนให้มันตรงกัน มันจะสอดเข้าได้ นะครับ ก็เหนียวอุบไกไว้นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นนกอยู่ นะอันนี้ลำกล้องยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวพูดถึงเรื่องลำกล้อง ลำกล้องเนี่ยถ้าเป็นของโรงงานเขาจะให้ก้านแส้มานะครับ ก้านแส้มามันจะมีปัญหาคือหากเราล้างไปนานๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นโลหะ พูดง่ายๆคือมันเป็นเหล็กนั่นแหละ นะเวลาเราแยงเข้าไป นะ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่มือเราเกิดแล้วหรือมือเราแกว่งหรือไม่เสถียรเนี่ยมันจะครูดกับลำกล้องทำให้ มันเกลียวมันอาจจะสึกหรอได้ นะครับมีบางคนเขาบอกเขาใช้ไปแล้วลักษณะนี้คือ มันระแวดระวังคือค่อนข้างจะมากเกินไป นะครับถ้าหากว่าเป็นปืน กึ่ง automatic อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เราจะถอดลูกเลื่อนไม่ได้ นะครับถ้าเราจะแยงเข้ามาทางปลายลำกล้อง มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการย้อนเกลียวนะเกลียวมันหมุนออกแล้วเราดันเข้ามา มันจะทำให้ลำกล้องไอ้ปลายเกลียวลำกล้องตรงนี้มันมีปัญหา นะครับของฝรั่งเนี่ยเขาจะ คือไอ้ที่มีปัญหาสุดของเขาเนี่ยเขาสามารถใช้หัวกระสุนลูกกรดเนี่ย สอดเข้าตรงนี้ได้เลยนั่นคือเกลียวกล้องคงไม่เหลือแล้ว นะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้ไอ้ตัวนี้ ผมก็ใช้มาตั้งแต่ซื้อปืนลูกกรดมาก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับคือพี่เขาแนะนำมาพี่ที่เคยใช้ก่อน จะมีปืนอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับไม่ทราบว่ามันเป็น ลิขสิทธิ์หรือเป็นข้อตกลงยังไงกันทางการตลาดของเขามันเป็นบินเซสเตอร์ผมก็เคยเจอที่ร้านปืนที่กรุงเทพนะ ก็ประมาณปีเดียวกันนะครับประมาณ52 53เพราะผมซื้อลูกกรดมาปี53 ไอ้ CZ นะครับผมซื้ออันนี้ก่อน52ถัดมาอีกปีหนึ่งผมก็ซื้อปืน CZ มันก็จะเป็นปืนวินเชสเตอร์หุ่นมันเหมือนกันนี่แหละครับ ไม่ทราบว่าเอาลิขสิทธิ์ของนี่มาหรือเปล่า ครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับก็แปรงล้างไปก่อน นะครับ ส่วนไหนที่มันเข้าไปยากถึงยากก็ใช้แปรงเล็กอันเล็กๆตัดออกไปนะมันจะทะลวงง่าย ขัดไป นะแปรงสีฟันนี่ตัดออกไปครึ่งหนึ่งเพื่อเตียกลางมันจะต่างกันนะเวลาเราสอดไปเราจะสังเกตได้เลยว่ามันต่างกัน เนี่ย มันจะติดจะขัดหน่อยนึง นะโอ้ย พูดแล้วก็ติดจริงๆ แต่ถ้าหากว่าเราตัดให้มันเหลือมัน นิดหน่อยเนี่ย นะมันจะสะดวกขึ้น นะครับ ก็น้ำมันหยอดล้างไปอันนี้ มันล้างไปก่อนแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ได้ใช้นานนะ ก็ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้นานก็ให้แนะนำให้ ชโลมไว้จนชุ่มจนโชกเลยแล้วก็แล้วกันนะครับเพื่อว่าไม่ให้มันเป็นสนิม แต่ถ้าหากว่าใช้บ่อยก็ไม่จำเป็นอย่างน้อยก็เดือนละ1 ครั้งนะเพราะว่ามันเป็นของที่มีค่ามีราคา ตกทอดไปยังทายาทได้ จากนั้นก็ล้างลำกล้อง ลำกล้องตัวนี้นี่ ก็สายเอ็นที่บอกนะครับสาย ทางเหนือเขาเรียกสายเอ็นเอ็นตกปลานี่แหละ ผมจะขมวดตรงนี้นะเอาตัวนี้มามัดไว้ขมวดไว้ เพื่อให้เป็นฐานเท่านั้นเอง ถ้าเรามีเศษผ้าจะใช้เศษผ้าก็ได้ เศษผ้าลักษณะนี้ ก็เสียบเข้าไป ไม่ต้องเจาะก็ได้นะครับทำตัวนี้ให้แหลมๆไว้ นะครับแล้วก็ดึงมา ก็สอดเข้าไป สอดไปจากท้ายลำกล้องอันนี้มันสามารถเอาพกไปที่ไหนก็ได้ไอ้แส้ล้างตรงนี้นะ ถ้ามันเป็นสายเอ็นเนี่ยเราจะพาไป ในป่าอะไรก็ได้ม้วนม้วนม้วนใส่กระเป๋าไป ไม่มีปัญหาเลยนะครับมันพกง่าย นะ มาปึ๊ด เสียงแน่นมาก โหนี่คือเขม่าเต็มเลย นะเขม่าเต็มเลย เราอาจจะกลับได้2 ครั้งนะครับเนี่ย สองด้านพูดง่ายๆนะครับ ไอ้ตัวนี้ ก็แยงกลับไปอีกด้านหนึ่งรู้นะมันหมกจะก็ถ้านานๆครั้งนี้ผมก็จะแนะนำ อย่างหนึ่งก็คือ สายไฟตรงนี้นะครับนี่ให้เป็นเส้นฝอยๆอย่างนี้อันนี้ไว้ ลูดคาบตะกั่วนะปึ๊บ บิดหน่อยนึงนะครับบิดเกลียวหน่อย ก็ นี่แหละครับเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ถือว่า ลำกล้องก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ผมก็จะชโลมน้ำมันไว้อีกรอบหนึ่ง ในลำกล้องนะครับก็ใช้สายเอ็นเหมือนเดิม ใช้สายเอ็นเหมือนเดิมก็เช็ด นะครับ ไม้ ครับแล้วก็ CZ CZ นี่มัน คนมันใช้เยอะแล้วนะครับมันเป็นปืนตลาดนะครับมีคน ถอดอะไรให้ดูเยอะแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ให้มาอยากจะอวดอยู่ครับนี่คือพันท้าย มันสวยดี นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีตู้ปืนนะครับ ก็อยากจะให้ นะครับใส่ถุงใส่ห่ออะไรไว้อันนี้เย็บให้ทางร้านเย็บตัดเขาเย็บให้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ ใส่ นะครับ เหนียวไกลกันเลยนะครับผมใส่ เก็บไว้นะครับ ใส่ถุงไว้ อันนี้มันจะกันฝุ่นดีมากนะครับ แต่ถ้าหากไปเป็นอย่างนี้ก็นี่ของทางร้านขอให้มา ก็ใช้ได้นะครับก็เลือกเอาถ้าท่านมี ถ้ามีตู้ปืนก็เก็บไว้ตู้ปืนถ้าไม่มีตู้ปืนก็คือเก็บไว้ในซอง มันจะช่วยกันฝุ่นนะช่วยกันฝุ่นที่เราชโลมน้ำมันเสร็จแล้ว มันจะ มีความเหนอะหนะแน่นอนนะครับถ้าเกิดมีฝุ่นมีอะไร ก็เก็บไว้อย่างนี้ นะครับ อันนี้ทำสายไว้ ก็สวยงามนะครับเรียบร้อย ครับผมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ